สวัสดี มารับ Airdrop กันครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ เปิดขึ้นมาเลย แล้วก็ Copy Copy ลิงก์นะครับ ไปเปิด Trust Wallet ไป dApp Search กดค้าง แล้วก็กดวาง เอาเคอร์เซอร์มาตรงกลาง กดถูกด้านล่าง มันจะลิงก์นะครับ จะลิงก์มาที่เว็บไซต์นะครับ เลือกกดที่รูป Ethereum เลือก Smart Chain กดเลือก Claim Connect ปิดไป มาที่ Wallet สองขีดด้านบน เลื่อนลงมา Add Token เปลี่ยนจาก Ethereum เป็น Smart Chain ไปที่เว็บไซต์ มาที่ Contract ด้านล่างครับ เหรียญทั้งหมดพันล้าน มีผู้ถือ หนึ่งพันหก โอเคครับ กดกระเป๋าตังไป กดสัญญาตรงนี้นะครับ มาวางที่ add contact เอ้ย contact address ก็จะขึ้นชื่อมาให้นะครับ กด done ห้าพันได้แล้ว เป็นอันเสร็จสิ้น โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย